สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับตอนที่ 3 นะครับ การสร้างในส่วนของ Line Template อัตโนมัติ ในส่วนของการออกแบบวงจรควบคุมมอเตอร์ 3 เฟสนั้น เราจำเป็นจะต้องมี การเขียน Line Template ให้สำหรับการ วางอุปกรณ์หรือว่าวงจรต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของวงจรไฟฟ้าเองก็จะมีขนาดกระดาษ A4 นะครับ และขนาดกระดาษ A3 ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการ ดึงในส่วนของ Line Template มาวางในกระดาษขนาดต่างๆให้เรานะครับ ซึ่งนะครับเราสามารถเข้าไป ดึงได้ 2 ที่ด้วยกันนะครับ ก็คือในส่วนของ เมนูนะครับ เราสามารถเข้าไปที่เมนู CAD Profi เลือก Electrical เลือกไปที่ Schematic Template ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่แรกนะครับที่เราสามารถเข้าไปได้ Line Template เองนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะเส้นเดี่ยวนะครับ หรือว่าแยกเส้นก็ได้ นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะ เลือกเป็นแบบแยกเส้นนะครับ ก็คือ line 1 1 เส้น line 2 line 3 Newton และ PE นะครับ ซึ่งสังเกตว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นมาตรฐานนะครับ ให้เราเลือกอย่างเช่น ISO หรือว่า ANSI ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นรูป Preview สำหรับ เลือกรูปแบบการแสดงผลนะครับ ที่โปรแกรมโชว์ให้เราดู ซึ่งในส่วนของการแสดงผลตรงนี้เราสามารถเลือกขนาดกระดาษได้จาก เฟรมตรงนี้นะครับ ซึ่งอันดับแรกผมจะดึงเป็น A4 เข้ามาก่อน ก็คือเลือกเป็น A4 นะครับ เลือกเป็น Insert นะครับ ผมเตรียมกระดาษ A4 ไว้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าจุดที่ Insert อยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับ เราสามารถเอาเมาส์นะครับ ไปวางนะครับ ที่บริเวณด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับ เท่านี้ครับ เราก็จะได้ Line Template อัตโนมัติขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเราสามารถปรับค่านะครับ เส้นที่อยู่ด้านล่างได้ก็คือ N กับ PE มาดูในส่วนของขนาดกระดาษ A3 บ้างครับ ในกรณีที่เราใช้งานบ่อยครั้งนะครับ เราสามารถ ไปดึงที่ ไอคอนก็ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ Schematic Template ตรงนี้นะครับ สามารถคลิกนะครับขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเราสามารถเลือก Line Template ที่ต้องการนะครับ เลือกขนาดกระดาษที่ต้องการอย่างเช่นถ้าเป็น A3 นะผมเลือกเป็น A3 เราสามารถกำหนดระยะห่างระหว่าง เส้นลาย1และ PE ได้หรือว่านิวตันได้นะครับ จากนั้นกด insert เข้ามาครับ สังเกตว่าโปรแกรมก็ทำการ insert นะครับ ไปที่ด้านบนซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ ให้เราคลิกไปที่ จุด มุมนะครับของด้านบนกระดาษ A3 ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ในส่วนของ line template นะครับอัตโนมัติ ของวงจรไฟฟ้าควบคุม 3 เฟสก็สามารถ insert เข้ามาได้ง่ายๆแล้วครับ พบกันใหม่นะครับ ในส่วนของตอนที่ 4 ได้นะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ